คุณกำลังฟัง วันโอวัน พอดแคสต์ เพราะความรู้เป็นเรื่องสนุก
Art เจอนี่ พอดแคสต์ตั้งวงเล่าหลังสตูดิโอของผม ปาล์ม ธาดาเฮงทรัพย์กูล ผมจะพาคุณเปิดประตูไปทำความเข้าใจกับโลกศิลปะทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ที่ทำให้คุณเห็นว่าโลกศิลปะพาเราไปเจออะไรบ้าง คุณกำลังอยู่ในแกลเลอรี่แสดงงานศิลปะขนาดใหญ่ที่หนึ่ง พื้นที่ขนาดใหญ่ถูกแบ่งให้เป็นห้องสี่เหลี่ยมเท่าๆกันจำนวนสามห้อง คุณเดินไปที่ห้องที่หนึ่ง ภาพแรกที่คุณเห็น คุณเห็นภาพเด็กชายคนหนึ่ง นั่งอยู่ที่ปลายเตียงของเขา สีหน้าของเขาบ่งบอกถึงความเพิ่งตื่น หน้าตาครุ่นคิด ถึงอะไรบางอย่าง ผิวหนังของเขาถูกเคลือบไปด้วยสีแดง ภายในห้องนอนของเขาเราไม่สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ด้านนอกได้ เพราะว่าหน้าต่างของเขาถูกปิดไปด้วย ป้ายหาเสียงของพรรคการเมืองท้องถิ่น ภาพข้างๆ คุณเห็นป้ายโฆษณาที่แสนว่างเปล่า อยู่ข้างทางตามท้องถนนชนบท และป้ายชื่อของผลงานก็มีชื่อว่า ฉันดีใจเหลือเกินที่ไม่ได้พบคุณอีก ถัดไปจากภาพนี้เป็นภาพเสาบ้าน ที่อยู่ในไซต์ก่อสร้างของหมู่บ้านจัดสรร บนเสานั้นมีพานวางอยู่ซ้อนๆกัน จากนั้นคุณเดินไปที่ห้องที่สอง คุณเห็นกระดาษทรายถูกขยำ ยับยุยี่ ศิลปินได้เลือกมันมาใส่กรอบ ข้างๆกันเป็นภาพพอร์เทรต ชายหนุ่มยืนยิ้มมีความสุข และข้างๆภาพของเขา ก็มีภาพหนังสือประมวลกฎหมายอาญา ที่ถูกเคลือบไปด้วยน้ำสีเหลืองๆ ฝั่งตรงข้ามกำแพงเป็นภาพพอร์เทรตคนจำนวนสิบคน เป็นภาพคนกำลังถือดอกไม้ธูปเทียน กราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ภาพคนเหล่านั้นดูเบลอๆ ดูสงสัย ชวนงง ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนเหล่านั้น คุณเดินไปที่ห้องที่สาม คุณเห็นภาพเด็กหนุ่มคนเดียวกันกับภาพแรกที่ผิวหนังของเขาเป็นสีแดง แต่ในขณะนี้ที่อยู่ในห้องนี้ เขาได้เสียชีวิตไปเสียแล้ว บรรยากาศของภาพ บอกให้เห็นว่าเขาตายที่ชายป่าท้ายหมู่บ้าน บนหน้าอกของเขามีพานวางอยู่ซ้อนๆกัน และผิวที่เคยถูกเคลือบไว้ด้วยสีแดงได้หายไปแล้ว หายไปพร้อมกับลมหายใจของเขา ด้านตรงข้ามของภาพเด็กหนุ่มเสียชีวิต มีภาพคนคนหนึ่งแต่งตัวเป็นเทวดา ถือปืนไรเฟิล เล็งปากกระบอกปืนไปที่เด็กชายคนนั้น รอบตัวของเทวดาตัวนั้น มีพานวางอยู่รายล้อม และในพานก็มีเลือด ตรงกลางห้องนิทรรศการ มีกระดาษ เอ สี่ วางอยู่ที่พื้น กองใหญ่อยู่หนึ่งกอง ในกระดาษ พิมพ์บทกวีหนึ่งบท ด้วยหมึกสีดำ คุณหยิบมันขึ้นมาอ่าน และก่อนจะถึงประตูทางออกของนิทรรศการ คุณเห็นภาพถ่ายภาพหนึ่ง เป็นภาพงูกำลังกินนกที่นอนอยู่บนดอกไม้สีเหลืองสวัสดีครับฟ้าใหม่ เอ่อ จากที่ผมบรรยายมาเนี่ย ฟ้าใหม่เห็นอะไรในงานบ้างครับ
รู้สึกเหมือนเห็นภาพปัจจุบันน่ะ คือแบบว่ารู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์ในตอนนี้มากเลย แล้วก็รู้สึกอบอวลไปด้วยความแบบ มีความโกรธในความรู้สึกเรานะ เออ แล้วก็เรารู้สึกสะดุดกับภาพที่เป็น เออเป็นคนฉี่บนประมวลกฎหมายอาญามาก เออ รู้สึกว่าเนี่ยอยากมาฟังเรื่องเล่าจากพี่ปาล์มต่อเลยว่าเบื้องหลังมันเป็นยังไงบ้าง ดูน่าจะแบบอัดแน่นไปด้วยความรู้สึกแล้วก็ประสบการณ์อะไรเยอะมากเลย
ครับ
อืม
เอ่อ ก็อย่างที่เล่าไปนะครับ คืองาน งานชิ้นนี้เป็น เป็นงานที่แบบถูกเอามาโชว์ในปี สองพันสิบสาม แต่จริงๆแล้วมันคืองานที่ถูก เอ่อ ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยในการถ่ายงานเป็นภาพถ่ายออกมาเนี่ย ใช้เวลาประมาณหลังจากปี ห้าสาม ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดว่า เอ่อ งานภาพถ่ายชุดเนี้ย มันเป็นการสะท้อนถึงความรุนแรงในเหตุการณ์สลายการชุมนุมในช่วงปี ห้าสาม แล้วก็เป็นเรื่องแวดล้อมเชิงผลกระทบรอบๆตัวของผมเองจาก จากเหตุการณ์นั้นจนถึงช่วงนั้นนะครับ
อืม
อืม แล้วก็จำได้ว่าตอนนั้นแรงขับเคลื่อนในการทำงานเนี่ยมันมาจากความทรงจำที่ผมมีกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เสียชีวิตในการ ใน ในการสลายการชุมนุมปี ห้าสาม แต่ผมก็ใช้วิธีการเล่าเรื่องแบบกึ่งสารคดีกับกึ่ง fiction แล้วก็ใช้การซ่อน metaphor ต่างๆในการช่วย ช่วยการเล่าเรื่องครับ
อืม ที่พี่ปาล์มบอกว่ามันเป็น กึ่งกึ่งสารคดีกึ่งกึ่งเหมือนเรื่องแต่งอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นไอเดียที่มาแต่แรกเลยไหมคะว่าเราอยากอุปมาอุปไมยแบบไหนหรือว่าเรา แต่ละเออเราแบบว่า เก็บข้อมูลอะไรมาก่อนจนถึงเรียงร้อยมาเป็นแบบนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
เอ่อคือ เหมือนเราเอา fact ครับเอา fact จาก จากจากข่าวหรือจากเอ่อข้อมูลที่ได้มา รอบๆตัวหรือว่าจากการอ่านจากอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยครับมาตีความเป็น เป็นตัวละคร ซึ่ง มันอาจจะดูเหมือนจริงหรือดูเหนือจริงหรือดูสร้างขึ้นเนี่ยครับแต่มันสุดท้ายแล้วมัน เอ่อเราเอามา support support ในไอเดียความคิดของเราครับ
งั้นจากในนิทรรศการเนี้ยค่ะพี่ปามเริ่มถ่ายภาพไหนก่อนหรือว่า เรา develop มันมายังไงบ้างคะในตัวนิทรรศการนี้
ก็จะเล่าจะเล่าตั้งแต่ภาพแรกที่เราเดินเข้ามาในนิทรรศการนะครับก็คือเราจะเห็น ภาพเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงปลาย ปลายเตียงของตัวเองนะครับตัวของเขาเนี่ยถูก ทาไปด้วยสีแดง แล้วก็นั่งมองครุ่นคิดอะไรบางอย่าง อยู่ในห้องนอนของตัวเอง แล้วก็เราจะเห็นป้ายหาเสียง ที่เป็น เป็นตัวแทนแบบเหมือนมุ้งลวดและหน้าต่างกันไว้ให้มองไม่เห็นในทิวทัศน์ด้านนอกนะครับ อันนี้เราเราจะสื่อถึงแบบ เอ่อคนที่มีความคิดทางการเมืองแล้วก็มีมีแรงขับเคลื่อนที่อยากจะ ออก ออกไปทำอะไรแล้วก็มองเห็นความจริงหรือว่า คิดถึงอนาคตของของตัวเองหรือรอบข้างหรือ เอ่อของประเทศอะไรเงี้ยครับแต่แต่ยังถูกบล็อกไม่ให้เห็นวิวทิวทัศน์ด้วยเอ่อนักการเมืองท้องถิ่นที่ เอ่อเป็นเป็นพรรคการเมืองเชิงอนุรักษ์นิยมอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ
เรา อันนี้คือพี่ปาม รู้จักเขามาก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแบบอันนี้ก็คือเป็นห้องเขาจริง
ครับอันนี้ก็เป็น ใช่ครับเป็น เป็นเขาเขาเป็นแบบเพื่อนของรุ่นน้องเนี่ยครับก็คือรู้จักกันนะครับเป็นเพื่อนเพื่อนกัน ก็เลยแบบ ชวนชวนกันมาถ่ายถ่ายงานแล้วเขาก็เป็นเอ่อเป็นมีความคิด ทางการเมืองในช่วงนั้นคือเป็นเสื้อแดงเหมือนกันครับ
ๆอืมแล้วอย่างอย่างตัวหน้าต่างที่มันโดนบล็อกด้วยป้ายหาเสียงเนี้ยค่ะคือมันก็มีอยู่แล้วตั้งแต่แรกเหรอคะหรือว่าเราเซตเอง
ใช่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 
โอ้
อืม
เราได้ถามเขาไหมคะว่า
มันไม่ได้เซตครับ
ได้ถามเขาไหมคะว่าแบบเออทำไมมันถึงมาอยู่ตรงนี้หรือ มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราเราเรามองว่า object ที่มันอยู่มีอยู่แล้วมันเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันมี metaphor ใน ในเชิง object ที่อยู่ตรงนั้นนะครับ
อืม
อืม ไม่ได้เซตครับอันนี้
โอ้ พอดีเลยอ่ะ
แต่เราก็เลยแบบเออมาตีความต่อแล้วก็ทำงานต่อกับ
อืม
กับสิ่งที่เห็นครับ
อืม
ถ้าเราเดินถัดมาเราจะเห็นภาพที่สองนะครับ เป็นป้ายโฆษณาที่อยู่ข้างทางสามแยกตรงแถวหมู่บ้านที่ผมอยู่ที่โคราชนะครับ มันเป็นป้ายโฆษณาที่อยู่ข้างทางที่เห็นอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วมีอยู่วันหนึ่งผมขับผ่านแล้ว ผมไม่เห็นป้ายโฆษณานี้มีโฆษณาอยู่อีกเลยครับ เป็นเป็นป้ายโฆษณาที่ว่างเปล่า แล้วผมก็ตั้งชื่อภาพว่า เออผมดีใจมากที่ไม่เห็นคุณอีก
อย่างอันเมื่อกี้มันก็เหมือนสื่อสารด้วยเนาะว่าแบบเราอาจจะโดนอะไรบางอย่างครอบงำหรือว่าพูดกับเราตลอดเวลา เลยจนวันหนึ่งที่แบบมันหายไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามี เหมือนควรจะได้มีอิสระ มากขึ้นอะไรอย่างงี้ปะ ในตอนนั้นที่เราถ่ายภาพนี้มา
อ๋อ ตอนนั้นคือเรา
หรือเราตีความยังไงอืม
เราเรา เราแค่รู้สึกว่า ไอ้ภาพ ภาพที่เรา เรารู้สึกแฮปปี้มากที่ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้อีก รู้สึกว่ามัน มันเป็นภาพที่แบบบังคับคนมากๆ ให้คนเห็น คนจำ คนเชื่ออะไรเงี้ยครับ อืม แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ มัน มันเป็น มันเป็นภูมิ ภูมิทัศน์ที่แปลกไปที่ ที่ ที่มันไม่มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ เรารู้สึกว่ามัน เราแฮปปี้มากๆกับการที่ไม่มีอะไรอยู่ อะไรแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็ภาพต่อไปก็คือเป็นภาพเสาเข็มของหมู่บ้านนะครับ อันนี้ผม ตั้งใจเป็น เป็นตัวแทนของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ ก็คือ เราจะเห็นว่าจะมีเสาขึ้นมาแล้วก็มีพานวางซ้อนๆกันนะครับ ไอเสาที่วางซ้อนๆ ไอไอพานที่วางซ้อนๆกันเนี่ย คือมันเป็นตัวแทนของของคนที่มีอำนาจอำนาจเหนือ เหนือรัฐธรรมนูญนะครับ เราจะเห็นว่าผมไม่ใส่รัฐธรรมนูญลงไปเลย เพราะมันจะเป็นพานอย่างเดียวครับ มันเหมือนการแบบเสิร์ฟ มอบอะไรบางอย่างให้ ให้ให้คนกลุ่มหนึ่งครับ แล้วทีนี้ก็ผมก็ เอาเอาพานวางนี้วางซ้อนแล้วแล้วก็เอาพานตัวนี้ไปเป็นตัวเชื่อมโยงของภาพถ่ายภาพอื่นที่อยู่ในนิทรรศการครับ เอ่อถ้าเข้ามาอีกห้องหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นภาพ คนคนหนึ่งยืนยิ้มอย่างมีความสุขนะครับ เอ่อพี่คนนี้ก็ชื่อพี่สายันครับ เป็น โฮมเลสอยู่ที่ตัวเมืองโคราชครับ คือพี่เขาเนี่ยคือเราเราได้มีเราได้จักกับพี่เขาผ่านพูดคุยพี่เขา เพราะว่าแบบมีช่วงหนึ่งเราเคยแบบ เขาเรียกอะไรดีแบบให้ของขวัญวันเกิดตัวเองด้วยการแบบไปเป็นโฮมเลสอะไรเงี้ยครับแบบอยากอยาก
จริงเหรอ
<laughs> แบบตอนเด็กๆครับตอนนั้นน่าจะช่วงแบบอายุเท่าไหร่ เท่าไหร่วะ
วัยรุ่นวัยรุ่นอย่างงี้ปะ
วัยรุ่นครับก็อ่านได้ในหนังสือของพี่หนึ่งวรพจน์ครับชื่อเล่มเปลือย
เออ
ก็อะไรประมาณนั้นก็เลยรู้จักกับพี่เขาครับแล้วก็ เออ ก็เลยแบบ พอกลับมาแล้วผ่านไปปีนึงแล้วกลับไปหาเขาเขาก็ยังอยู่แต่ตอนนี้เขาน่าจะเสียชีวิตแล้วครับพอได้ข่าวว่าเขา เอ่อ ปอด ปอดไม่ดีแล้วก็อากาศมันหนาวฉับพลันในช่วงหน้าหนาวที่โคราชแล้วเขาก็เสียชีวิต รู้รู้มาทีหลังว่าเขาเสียไปแล้วสักพักหนึ่ง เอ่อ ก็คือ story background ของพี่สายันเนี่ย คือพี่สายันเป็น เอ่อ หนุ่มอีสานที่มาใช้แรงงานในกรุงเทพนะครับ แล้วทีเนี้ยเหมือนเขาไปกินเหล้าหรือไปสะดุดขาใครก็ไม่รู้ ก็คือเป็นแบบนักเลงเจ้าถิ่น แล้วก็มี อำนาจต่อรองกับตำรวจได้อะไรเงี้ยครับ แล้วเขาก็โดน ลุมกระทืบครับ แล้วเขาก็สมองเขาก็มีความเลอะเลือนหน่อย แล้วก็แบบเหมือนแบบไม่สามารถเชื่อมต่อเหตุการณ์หรือว่า ปฏิปต่อว่าตัวเองเป็นใครอะไรยังไงได้เงี้ยครับ แต่มีความทรงจำว่า ตัวเองเนี่ยเคยมีปัญหากับ เอ่อ นักเลงเจ้าถิ่น แล้วก็มีปัญหากับตำรวจ แล้วก็โดนตำรวจเตะ เตะ แล้วเอากระบองตีหัวครับ แล้วก็หัวแบบบุบเลยอะไรเงี้ยครับ ประมาณเนี้ย ผมก็นั่งดื่มดื่มเหล้าพี่สายัน แล้วก็คุยกับเขาว่าแบบ เออ ถ้าจะให้ทำงานศิลปะหนึ่งชิ้นเนี่ย พี่สายันจะทำ ทำงานอะไร หรือเขียนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยยื่นกระดาษสีแดงให้เขาครับ แล้วเขาก็ ขยำทิ้ง เขาบอกไม่เขียน เขียนไม่เป็น เขียนอะไรวะ แบบแค่ แค่พูดได้ก็บุญแล้วทุกวันนี้อะไรประมาณเนี้ยครับ แล้วเขาก็ ขยำแล้วก็โยนทิ้งครับ แล้วผมก็ถามว่าแล้วอยากทำอะไรอีก เขาว่าอยากเยี่ยวใส่ ใส่หนังสือกฎหมาย แล้วผมก็ไปซื้อหนังสือกฎหมายให้เขา
โอ้
แล้วเขาก็ฉี่ใส่
อืม
ครับ
อยากรู้ว่าตอนแรกที่เราถามเขาว่าแบบเออพี่อยากทำงานศิลปะอะไรไหมเขาเขาได้ถามอะไรกลับมาหาพี่ปาล์มไหมคะว่าแบบ ถ้าทำมันคือต้องยังไงหรือมันเป็นอะไร
ใช่โอ้เราเอาเราก็บอกเขาว่าอยากทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยที่แบบแสดงความรู้สึกที่แม่งโดนมาอะไรที่เขาโดนมาครับ
อืม
อืม เราก็บอกเขาแหละว่าเราเป็นศิลปินด้วยอะไรเงี้ยครับ อืม
มันเพียวมากเลยเนาะสิ่งที่เขาแสดงออกมา
ใช่ใช่มันเป็นก็ มันเป็นเรื่องการแสดงออกอ่ะ เหมือน เขาเรียกอะไรดีเหมือนมีอะไรในใจเหมือนทางฝั่ง Art Therapy เขาก็ใช้วิธีนี้เนาะแบบการลงสีการใช้แบบนี้อะไรอันนี้คือการแบบมันเป็น performance ด้วย แล้วก็เป็น มันเป็นการแบบ expression นะครับ อืม
พอเราทำตัวสองอันที่ขยำกระดาษแล้วก็อันที่ฉี่ฉี่ใส่หนังสือประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยค่ะแล้วเราได้คุยอะไรกับเขาต่อไหมคะว่าแบบพอทำเสร็จแล้ว เขารู้สึกยังไงหรือว่า เขาคิดยังไงบ้างอยากทำอะไรต่ออีกอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงเราก็เซอร์เหมือนกันเราก็แบบก็เมาเมากัน <laughs> ก็ไม่ได้แบบ เอาจริงไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นงาน art ด้วยซ้ำตอนนั้นที่ทำกันก็แบบ
อืม
คือ มันเป็นช่วงวัยวัยรุ่นนะเขาก็แบบก็ไม่รู้ตัวเองเป็นศิลปินหรือเปล่าหรืออะไรก็ก็ทำแล้วก็ ใช้ชีวิตไปอย่างที่บอกคืองานชิ้นนี้มันแบบ มันใช้เวลาทำสองปีมันก็แบบ ถ่ายไปเรื่อยถ่ายอันนู้นถ่ายอันนี้ครับ จริงๆมันมีเยอะมากในใน exhibit ที่จะมาเป็น exhibition เนี่ยครับที่ curator เขาเลือกมา มาแค่ประมาณนี้ครับจริงๆมันเป็น ฟิล์มซึ่งหลายหลายม้วนมากๆเอ่อในฝั่งตรงข้ามกันที่เราจะเห็นเนี่ยเห็นรูปพี่สายันกับหนังสือประมวลกฎหมายอาญาแล้วก็กระดาษสีแดงที่ขยำใส่กรอบ ไอ้ ด้านฝั่งตรงข้ามของของพี่สายันก็จะเป็นภาพคนกำลัง กำลังกราบไหว้อนุสาวรีย์ย่าโมนะครับก็คือ ไองานชุดเนี้ยผมตั้งชื่อว่าเอ่อ เอ่อกระสุนที่เป็นมนุษย์นะครับกระสุนปืนที่เป็นมนุษย์ก็คือ พูดถึง ความเป็นชาตินิยมหรือการกราบไหว้ ย่าโมซึ่ง ในความหมายของย่าโมในคนโคราชในยุคปัจจุบันเนี่ยมันคือตัวแทน ของอำนาจของทหาร อำนาจของความรักชาติอำนาจของการกอบกู้เอกราชและการเสียดินแดงนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะเป็นทหารเนี่ยก็ต้องมาบนกับย่าโมเขาเขาเชื่อว่าถ้าบนย่าโมแล้วจะได้เป็นทหาร แต่เดิมทีอะครับเอ่อ เอ่ออนุสาวรีย์อนุสาวรีย์ย่าโมเนี่ยถูกสร้างมาโดยคณะราษฎรนะครับเป็นเป็นตัวแทนของ ของการพูดถึงเอ่อคนตัวเล็กตัวน้อยหรือว่าคนธรรมดาที่ หยิบหยิบยกถูกหยิบยกขึ้นมาให้เป็นฮีโร่หรือว่าให้เป็น ตัวแทนของคนธรรมดานะครับแต่การเวลาผ่านไปเนี่ย ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับ กับเอ่อ กับตัวอนุสาวรีย์นี้ ไม่ผมจำไม่ได้ว่ายุคไหนที่ถูก develop ให้เป็นตัวแทนของความรักชาตินะครับซึ่งเดิมทีไม่ใช่เลยแล้วก็ข้างๆอนุสาวรีย์ ย่าโมเนี่ยเคยมีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอันเล็กๆวางอยู่ใกล้ๆกันนะครับซึ่งก็ถูกลบความทรงจำโดยรัฐ อีกอีกเช่นกันครับ
โดนช่วงชิงอำแบบช่วงชิงความหมายกันเนาะ
ใช่ครับช่วงชิงความหมายกัน
อืม
คือความหมายจากยุคสองสี่เจ็ดที่ทางคณะราษฎร จัดตั้งมาเนี่ยมัน มันไม่ใช่แบบนี้เลยครับแล้วผมก็จะเห็นว่าในรูปเนี่ย
อืม
เอ่อ จะเป็นรูปคนจำนวนสิบคนที่นั่งกราบไหว้กันนะครับแล้วผมก็ใช้กล้องภาพถ่ายเนี่ย เป็นกล้องฟิล์มไปวางไว้นะครับแล้วก็เอาเจลวัสลีนทาที่หน้ากล้องครับแล้วก็ใช้พู่กันระบายให้มันเหมือนกับ เอ่อภาพ Impressionist นะครับแต่จริงๆแล้วผมต้องการจะสื่อให้เห็นว่าคนแบบ กำลังมีความคิดที่เบลอกำลังที่แบบ มอง มองความจริงที่เพี้ยนไปหรือว่าการกระทำบางอย่างเนี่ยมันถูกครอบงำอะไรบางอย่างอยู่ครับ พูดถึงเรื่องความเป็นชาตินิยมแล้วก็การมอง ความเป็นคนอะไรเงี้ยครับ
ปีที่แล้วอ่ะเหมือนจำได้ว่ามันมีข่าวว่า มีกลุ่มคนเออโคราชโนเผด็จการหรืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะชื่ออะไรนะ
ที่เป็นฝั่งฝั่งประชาธิปไตยใช่ไหม
เออที่เขาจะไปปักหมุดคณะราษฎรอะ
อ่า อ่า
ที่ยะลานเนี้ยแล้วก็มีคนมาบอกว่าแบบเฮ้ยลบหลู่
อ่าใช่ เนี่ย
เออสรุปความหมายมันคืออะไรเนาะ
มันมันเป็นอย่างคือ เหตุการณ์เนี้ยมันมีไม่ได้เป็นครั้งแรกนะคือสมัยก่อนมีนักวิชาการฝั่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งมีนักวิชาการคนหนึ่งมายื่นข้อเสนอบอกว่าเรื่องย่าโมเป็นเรื่องเท็จเนี่ย โหเขาแบบกับกับโคราชไม่ได้เลยอ่ะแบบโดน โดนของโคราชไล่ไล่กระทืบแน่นอนเลยแบบความเป็นชาตินิยมของคนชาวโคราชนี่รุนแรงมากเพราะว่าเป็นเมืองเมืองทหารครับ แล้วก็ตัวแทนของย่าโมอีกอะไรเงี้ยครับย่าโมเป็นแบบทหารต่อสู้อะไรเงี้ยครับ
เศร้าอ่ะเหมือนไม่มีที่ให้คนเห็นต่างเลยอ่ะ แบบโดนโดนบีบหมดอ่ะเออ
<laughs> ใช่ เอ่อ ถัดไปจากถัดไปอีกอีกห้องหนึ่งนะครับก็จะเป็นเป็นภาพของเด็กผู้ชายที่นั่งอยู่ที่ขอบเตียง เอ่อทาตัวสีแดงเนี่ย เราเห็นร่างเขานอนอยู่ที่พื้นครับแล้วก็ หัวศีรษะถูกผ้าขาวคลุมไว้แต่มีกองเลือดอยู่นะครับแต่ตัวของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นสีแดงแล้ว เหมือนการเรืองแสงสีแดงของเขาเนี่ยได้หายไปแต่ กลับกลายไปว่ามีพานจำนวนหนึ่งนะครับวางทับบนอกเขา เราจะเห็นว่า จากภาพเด็กผู้ชายที่นอนอยู่ที่พื้นอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามของห้องนะครับจะเป็นภาพเทวดาใส่แว่นตาสีดำแล้วก็รอบตัวของเขาเนี่ยถูก วางไว้ด้วยพานที่ที่เต็มไปด้วยเลือดนะครับและตัวเทวดาเองเนี่ยก็ถือปืนไรเฟิล ส่องมาที่ เอ่อทั้งคนดูแล้วก็เด็กผู้ชายคนนั้นที่เสียชีวิตไปครับ ก็
พี่ปามเราถามได้ไหมว่าทำไม ทำไมพอเด็กคนนั้นนะคะเขาเขาเสียชีวิตอะตัวเขาถึงไม่แดงคือคือ แบบเพราะว่าเขาโดนอำนาจ กดเพื่อที่จะให้คิดเหมือนกันหรือว่ามันคือยังไงอะค่ะเราแบบ
คือก็จะสื่อแบบจริงๆแล้วคืออยากจะสื่อว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็แบบ ไอเดียต่างๆอุดมการณ์ต่างๆมันก็หายไปแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาถูกฆ่าถูกถูกยิงตายครับ
อืม อืม อ๋อ
ครับ จริงๆก็คือคนคนเดียวกันครับก็คือ
อืม
ก็คือคนที่นั่งอยู่ในห้องอันเล็กเล็กๆแคบๆออกมาข้างนอกเพื่อที่จะ เอ่อ พูดความจริงหรือว่าออกมาเดินขบวนข้างถนนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตครับ เอ่อตรงกลางห้องก็จะมี กระดาษสีแดงที่ถูกปริ้นด้วยหมึกสีดำเป็นข้างใน กระดาษนั้นเป็นบทกวี ของคุณชัชชนอนากิตินะครับ ชื่อบทกวีว่าบทกวีที่ข้าพเจ้าจะไม่มีวันเขียนซึ่งเราสามารถหาอ่านได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับน่าจะประชาไทยน่าจะยัง ยังเก็บข้อมูลไว้อยู่ครับ เอ่อเรามาถึง part สุดท้ายของ exhibition นะครับเป็นภาพถ่าย ภาพหนึ่งที่อยู่ตรงประตูทางออกนะครับภาพนี้เป็นการโยนคำถามให้กับคนดู งานศิลปะนะครับว่า เอ่อ ภาพเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เราจะเห็นว่างูกำลังกินนกอยู่นะครับ คือมันเป็นการอธิบายว่าถ้าผมอ่ะไม่ถ่ายภาพเหล่านี้ไว้อ่ะ ทุกคนจะเห็นแค่ภาพนกอ่ะนอนสบายอยู่บนดอกไม้นะครับ เราจะไม่เห็นว่ามีนกก่อนหน้านี้ครับ มันพูดถึงปรากฏการณ์ เอ่อ เหตุการณ์ต่างๆ ถ้าสื่อหรือศิลปินหรือคนบันทึกเรื่องราว คนนักเขียนต่างๆ ไม่ capture moment อะไรบางอย่าง บางอย่างไว้ใน ในช่วงเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย บางอย่างมันก็จะหายไปครับ มันคือ มันคือหน้าที่ของ ของศิลปินหรือว่านักข่าวหรือกวีหรืออะไรก็ตาม ถ้า ถ้าคนเหล่านั้นไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มัน มันทุกอย่างมันก็จะหายไปแล้วก็เคลื่อนได้ครับ
เออมันสำคัญมากเลยนะเมื่อกี้มันจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่คนที่ทำทำสื่อด้วยเนาะเรากำลังคิดถึงแบบว่าเวลามีชุมนุมหรืออะไรต่างๆแล้วคนช่วยกันฟีดข้อมูลหรือว่าช่วยกันไลฟ์สถานการณ์อะมันคือการที่แบบเออสังคมมันต้องการอะไรแบบเนี้ย
ใช่ครับ
การที่ที่เออมันมันต้องมาแชร์ข้อมูลกันว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพื่อมันไม่ให้มีใครบางคนมันจะต้องเจ็บปวดหรือสูญสลายแล้วก็หายไปแล้วก็มีคนลอยนวลไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ซึ่งตอนนี้มันก็เรา เราจะเห็นได้ เราจะเห็นได้เยอะมากเวลามีชุมนุมในช่วงนี้ เราจะเห็นแบบว่า เอ่อ สื่อที่ไม่เป็น เรียกอะไร สื่อตัวแทนเนาะ สื่อตัวเล็กตัวน้อยที่แบบเป็นคนที่แบบหา funding crowdfunding เอง แล้วก็ถ่ายเองอะไรเงี้ย มันก็มีเยอะขึ้น มันมีหลักฐานอะไรมากขึ้น แล้วก็ทำให้รัฐ คนเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยทำงานอย่างรัดกุม ไม่ก็ไม่แบบ ขนาด ขนาดรัดกุมนะ <laughs> ไม่แบบ ไม่ฉับ ไม่เคยไม่ฉวยโอกาสในการสร้างความรุนแรงได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนก็คงแบบจับไม่ได้ เพราะว่าหลักฐานไม่มี หรือแบบคนเผลอหน่อยก็แบบเอาทีเผลออะไรเงี้ยครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยัง
แต่ก็อย่างที่ปาล์มพูดนะก็รุนแรงอยู่ตอนเนี้ย
ใช่ ตอนนี้ก็ยังรุนแรง
ก็ยังรุนแรงมาก
แล้วก็ยังมีการยิง ยิงมั่ว ยิงแบบ ยิงแบบ ยิงไม่ ยิงมั่วครับ อย่างเมื่อวานที่ผมเห็นที่อยู่ในสื่อ ที่สื่อเหมือนวัยรุ่นเขาถ่ายกันเองนะครับ ก็แบบนั่งตำรวจนั่งรถกระบะ พอฝอนั่งรถกระบะผ่านไปแล้วยิงกลางสี่แยก ซึ่งตรงนั้นไม่มีคนสักคนเดียว ซึ่งก็แบบยิงอะไรแบบอะไรเงี้ย มันแบบ หรือว่ายิงชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นที่เป็นผู้หญิง เขาเดินไปเดินมา หรือลุงนั่งอยู่ข้างทางอะไรเงี้ย เขา เขามั่วมากเลย เขาไม่ได้ผ่านการฝึกที่ ที่ดีนะครับ แล้วก็ไม่ได้มองเห็นว่า เอ่อ มนุษย์ เพื่อนมนุษย์เนี่ยครับ หรือว่าคุณลูกนัทเนี่ยที่เพิ่งตาบอดเสียอวัยวะทางตาไปเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับ
ซึ่งจริงๆมันไม่ควรต้อง เขาเรียกไงมันไม่ควรจะต้องถูกยิงเนาะและสมมติถ้ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดการยิงอ่ะมันก็ไม่ควรจะต้องอยู่ในระดับเหนือเข่าขึ้นไปอ่ะ
ใช่ครับ
เออซึ่งมันแบบผิดแบบผิดไปหมดเลยอ่ะ
ผิดหมดเลยผิดหมดเลย ผิดหมดเลย ผิดหมดเลยแบบเพี้ยนมาก แล้วเราเชื่อว่าแบบ ในช่วงปีห้าสามมันก็ยังมีคนที่สูญหายอีกที่ไม่ได้อยู่ในสปอตไลท์หรือว่า เสียชีวิตโดยไม่ได้อยู่ในสปอตไลท์อย่างเงี้ยครับ ซึ่งมีอยู่เยอะอีกแน่นอน ซึ่งเพราะเพราะตอนนั้นสื่อมันยังแบบการเข้าถึงของอินเทอร์เน็ต หรือว่าตอนนั้นยังไม่แน่ใจว่ามี Facebook ยังนะ มีแล้วมีแล้ว แต่การมันเลยแบบ มีการแบบว่าฉวยโอกาสได้เยอะ แล้วก็แบบเล่นเล่นเล่นทีเผลอได้เยอะมาก แต่ตอนนี้ก็ต้องตามติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเหมือนกัน เพราะว่า ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่า เขาก็พร้อมที่จะใช้ความรุนแรงอยู่ตลอดเวลา
ขนาดวันที่เราถ่ายอยู่ก็อัดรายการอยู่ก็กำลังจะมีชุมนุม
ใช่ ตอนนี้ก็มีบุคคล
เพิ่ม
บ้านทะลุฟ้าครับ ก็ แปลกดีมามาในหมายค้นเขียนว่าบุคคลเพื่อตรวจสอบรถ แต่จริงๆแล้วเขาอยากบุคคล บ้านมากกว่า ก็ทางทะลุฟ้าก็พยายามจะเอารถออกมา ไว้นอกบ้าน ให้เขาตรวจรถไม่ได้ตรวจบ้าน ตอนนี้ไม่รู้เป็นไงบ้างสถานการณ์ เอ่อจะเห็นได้ว่านะครับงานชุดนี้ที่ผมทำมาเอ่อ drive มันมาจากเอ่อเหตุการณ์การสลายการชุมนุมในปีห้าสาม ซึ่งตอนนี้เราก็ยังเห็นความสูญสลายแล้วความไม่แฟร์ในสังคมอยู่นะครับ ตราบใดที่สังคมเราเนี่ยไม่รับการทีที่ดี อย่าปล่อยให้ขบวนพาเหรดของมวลชนเนี่ยแน่นิ่งนะครับ เราต้องร่วมกันสะท้อนครับ แล้วก็ส่งเสียงบันทึกเรื่องราว ของยุคสมัยนะครับ ว่ารัฐ กระทำกับประชาชนอย่างไร เพื่อในอนาคตเราจะได้เรียนรู้ร่วมกันครับ